สวัสดีครับ
ไม่เจ็บ
สวัสดีครับ
จะได้เลย
น้องชื่ออะไรครับ บอกหน่อยสิ น้องชื่ออะไรครับ น้องแคะขี้มูกครับ บอกเขาไป
น้องแคะขี้มูกครับ
แคะไปทำอะไรครับ
แคะไปกินครับ
น้องชอบกิน น้องชอบกินขี้มูกเหรอครับ
จะกินเลย
โอ้ไม่กิน น้องแคะไปไหนครับ แคะไปไหนครับ กินเลยครับ พอหรือยังครับ
กิน
โกไม่กิน
กินได้แล้ว
โกไม่กิน
กินไม่กินได้
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
กินอะไรอ่ะ น้องกินอะไรอ่ะ
น้ำขี้มูก